วันนี้อ่ะเร็วๆขอทักทายก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี
วัน้นี้มุกจะทำเซิร์ฟคนค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำไอติมน้ำค่ะ
ไอติมมาแล้วค่ะ
ไอติมมา
ไอติมมาหรือยังคะ
หกมาก หกตุนเจมเลยเลยค่ะ
เดี๋ยวไปแช่น้ำก่อนนะคะ
ไม่ใช่น้ำ
รอก่อนนะคะ ปวดฉี่ไหมคะ มุกกลับมาจากไหนแล้วมุก
แม่ แม่ค่ะมันได้ยัง
แม่แช่น้ำก่อนแป๊บนึง
แล้วก็แช่น้ำแล้วก็เป็นขวดเจจะกินน้ำกินน้ำได้ไอติม อืม อร่อย
โอ้มาแล้วมาแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วก็
อ่ะอันนี้แกะได้แล้วอ่ะเริ่มแกะเลยค่ะ
แกะได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่หนูเก็บอย่าง
อ่ะอ่ะ
ต้อง
ว้า
เอา แล้วก็แกะนี่เสืองยำ
อะไรไหมคะ ดีไหมคะ
ดีมาก
ดีมากไหมคะ
เอาให้ลูกกาล่ะ
พี่ตาไปกับสกล
อืม
ดีมากไหมคะ
มาหาพี่จิ๊กเหรอ
ใช่
อืมอร่อย ทำไมมันต้องมันต้องลงไม่ใช่เหรอทำไมมันต้องขึ้น
ก็เพราะว่ามันออกนิดนึงไง พี่นัทชู ชู
ทุกคนอยากกินไหมคะ ถ้าอยากซื้อแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ลุงมุกกินไอติมก่อนนะคะจบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย